หัวหินทุกคนแล้วก็ เป็นแฟนกันนภัทรทุกคนด้วยนะครับวันนี้ที่มาอยู่ที่นี่ ใช่น่ารักอ่ะ ครับผม ครับครับน่ารักน่ารักมากครับผมก็ ดีใจมากที่นี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานของทททครับงานนี้มีชื่อว่า ธันวา อะไร คือ นี่ไงไม่รู้ไง ผมเนี่ยมีมุมข้างหล่อมากรู้ป่ะ เวลาหันข้างปุ๊บเนี่ยพี่ติ๊กพี่ติ๊กเลย เออเออเอออะไรนะ ติ๊กอินซีเหรอ ขอบคุณมาก นะครับผมก็วันนี้ยังอยู่ที่งานธันวาพาพ่อหลงรักประเทศไทยนะครับผมก็จะบอกว่าหัวหินนี่เป็นจังหวัดที่ ผมเองก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ่อยๆนะฮะแล้วก็รู้ว่านอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่จะ มีความสุขแล้วเนี่ยนะครับคนที่นี่ยังน่ารักมากๆด้วย นะครับเมื่อกี้เดินร้องเพลงเนี่ย แต่ละคนที่บอกว่าส่งสายตาปิ๊ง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 มานะ อ่าหนาวไหมครับ หนาวเหรอ อยากมีคนให้กอดปะล่ะ ครับ ก็หาข้างๆเอาแล้วกันนะครับผม เอาละ มีเพลงหนึ่งครับเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่วันนี้เนี่ยอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังกันเพลงนี้เป็นเพลงที่ อบอุ่นมากผมเชื่อว่าถ้าร้องเพลงนี้ไป แล้วทุกคนช่วยร้องตามดังๆเนี่ยอากาศหนาวๆเนี่ยจะอบอุ่นขึ้นมาทันทีครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่อบอุ่นมากๆเป็นความรักที่โรแมนติกแล้วก็ยาวนานเหนือกาลเวลา รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับ เวลาที่ ไป มันทำให้ผมเปลี่ยนไป สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จึงคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่ารักกัน ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป จะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะยังคงอยู่เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป โอ้ แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดแต่จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อถึงในวันที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไร ก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงไป ที่เธอคนเดียว จนตาย ขอบคุณมากครับ